สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ สู่ช่อง Tarot Therapy นะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ ความรักของคนโสด คนมีคู่นะคะ คนมีคนคุย คนมีคนในใจนะ ราศีกันย์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ 21 สิงหาคมถึง 22 กันยายนนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะจะเป็นความรักล้วนๆเลยนะคะต้อนรับเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดราศีกันย์ค่ะ ขอ10ใบนะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ภาพรวมเป็นอย่างไรบ้าง 10 ใบนะจ๊ะ 9ถ้วยค่ะ High Priestess The Sun The Empress The World ค่ะ Page of Swords ค่ะ Devil ค่ะ Knight of Cups Queen of Cups นะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ ให้กับคนโสดราศีกันย์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ วาย ถ้าใช้ออกมาใหม่นะคะ 5เหรียญ <coughs> โอเค สำหรับคนโสดราศีกันนะคะ สิ่งที่คุณเจอนะคะที่ผ่านมานะ คุณไปเจอกับความรัก ที่มันมีกัน เกินกว่า2คนหรือเปล่า <laughs> เป็นความรักที่ ไม่ถูกที่ถูกเวลาเนอะ แล้วก็เหมือนอยากจะปลีกตัวออกมาอยู่ตัวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ทำให้คุณลุ่มหลงได้ล่ะ มีความสุขชั่วครั้งชั่วคราวได้อะแต่จริงๆแล้วสถานะมันก็ยังไม่ได้แบบ มันไม่ได้มีแค่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ยังไม่ได้ชัดเจนถึงขนาดที่ว่าอยู่กันเป็นคู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะสุดท้ายแล้วคุณก็กลับ มาอยู่ตัวคนเดียว ด้วยความที่แบบ มันยังเป็นความรักที่มันยังไม่ได้ตอบโจทย์อะไรในชีวิตเท่าไหร่อะไรเงี้ย เนาะ ปัจจุบันนี้จริงๆก็ดูมีความสุขดีนะคะภาพ เบื้องหน้าเขาเรียกว่าอะไรฉากหน้า มันดูเป็น The Empress มันดูเป็น ผู้หญิงที่มีความสุขสมบูรณ์นะคะมีพร้อมทุกอย่างนะหน้าที่การงานเงินทองนะรูปร่างหน้าตาอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ในใจเนี่ยมันก็ยังมีความคิดถึงมันยังมีความ กังวลอยู่เบื้องลึกในจิตใจนะคะ มันฉากหน้าเนี่ยมันดูมีความสุขนะแบบเก้าถ้วยนะคะแต่ว่าข้างในจิตใจเนี่ยคิดวนหนักมากนะมีความหวั่นไหวหนักมากแล้วก็แบบ เหมือนจะ ลังเลระหว่างความผิดชอบชั่วดีว่าจะเอายังไงจะกลับไปวนกลับไปหรือจะอยู่ตรงนี้อะไรอย่างต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่ง มันเหมือนกับว่ามันก็มีการติดต่อเข้ามาพูดคุยบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่งความคิดถึงมาให้ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเลยมันเลยทำให้คุณมีความหวั่นไหวนะคะจิตตกอยู่ตรงนี้นะคะในอนาคตนะคะ ในอนาคต ในช่วงของเดือนกุมภา แต่คิดว่ามันจะมีการที่ ติดต่อสื่อสารกันนะคะเข้ามาพูดคุยของคนคนนี้นะคะว่า ตัดกันไม่ขาด ตัดกันไม่ขาดแล้วก็ต่อให้มันเป็นความรักที่แบบสุขๆทุกข์ๆปนๆกันไปนะคะสุขสุขก็สุข ไม่สุดนะคะแล้วก็จะแบบ จะว่าไม่มีความสุขเลยก็ คุณก็ happy เขาก็ happy ที่แบบอย่างน้อยก็ยัง มีกันอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนมันจะมีการง้องอนอะไรกันเกิดขึ้นนะคะโอ้แล้วมันก็จะทำให้คุณเนี่ยด้วยความที่จิตใจอะลังเลอ่อนไหวอยู่แล้ว ก็เลยมีความ หวั่นไหวเข้าไปอีก ดูลักษณะแล้ว น่าจะตัดกันยังไม่ขาดน่าจะมีการได้เข้ามาพูดคุยแล้วก็ เริ่มต้นความสัมพันธ์แนวโน้มที่มัน ยังมีกันและกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังไม่ชัดเจนว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า มีกันแค่เราสองคนได้หรือยังในเร็วๆนี้ในช่วงของเดือนกุมภาแต่คิดว่าจะมีการกลับเข้ามาพูดคุยถึงปัญหาอะไรเงี้ยแน่นอนนะคะ ไหนขอดูซิ ไหนขอดู Romance Angel สี3ใบนะคะ เอ๊ะไพ่สลับ ว่า คนโสด ราศี กัน จะเป็นยังไงบ้างเอ่ยขอ3ใบนะคะ Express your love นะคะ Go ahead and make the romantic gesture นะคะ ก็จะมีการได้กลับเข้ามาพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะเนี่ย เนาะ The calling in your soulmate นะคะ Your prayers, affirmation and visualization helping you together นะคะ Finance and career นะคะ Financial issues are a factor in your love life right now นะคะ เป็นไปได้เป็นไปได้ มี5เหรียญขึ้นมา น่าจะอยู่ในช่วงที่ ขัดสนเงินทองนะคะ มีปัญหากันเรื่องนี้นะคะ เนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ใครสักคนหนึ่งอะเปลี่ยนใจลังเลนะคะ แล้วก็อาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณได้ในอดีตที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่าคุณทั้งสองคนน่าจะยังพัฒนาความสัมพันธ์อันเนี้ย ไปได้ในอนาคตเป็นอย่างดีนะคะ เหมือนว่าคุณทั้งสองคนก็ยังมีจิตใจที่ตรงกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้ามีการได้กลับเข้ามาพูดคุยในช่วงนี้นะคะ ให้ ลองคุยกันนะคะ อย่างเปิดอกนะคะ ทำให้ความรักความสัมพันธ์อันเนี้ยลองดูซิว่ามันจะทำให้มันดีขึ้นยังไง แต่ถ้ามันเป็นความรักแบบที่ผิดที่ผิดทางผิดศีลธรรมนะคะ ยังไงเตยก็ขอแนะนำนะคะ ว่าอะไรตัดได้เราตัดนะ แต่ถ้ามันเป็นการกระทำของเขาที่ชั่ววูบชั่วครั้งชั่วคราวผิดพลั้งไปนะคะ ก็ลองดูนะคะ ประเมินความสัมพันธ์ดูว่า จิตใจเรายังมีเขาอยู่ไหมและเราพอที่จะให้อภัยเขาได้ไหมในเรื่องต่างๆที่ผ่านมาเนาะเพราะว่ายังไงแนวโน้มของคุณกับเขาอ่ะมันก็ยังพอไปได้นะคะ นะคนโสด โสดไม่โสดเนี่ยก็อยู่ที่คุณแล้วล่ะ ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์แล้วแหละว่ามันจะ คุณจะเลือกเดินทางไหนเนาะ เดี๋ยวขอหนึ่งใบแล้วกันนะคะ Angel Answer นะคะให้กับ คน โสดราศีกันย์ Yes เขาก็ดูจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนั่นแหละ นะแล้วก็อย่างที่ไพ่ Romance Angel บอกไปนะคะว่ายังไงอ่ะก็ลองพูดคุยกันดูนะคะ นะคะความสัมพันธ์มันก็เป็นไปได้นะในระยะยาวมันก็อาจจะดีขึ้นเนาะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะเป็นกำลังใจให้กับคนโสดราศีกันย์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คนมีคู่ ราศีกันย์นะ คนมีคู่ราศีกันย์นะคะ ขอไพ่10ใบให้กับภาพรวมของความรักความสัมพันธ์ ของคุณในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ Page of Swords นะคะ Queen of Wands Nine of Cups Ace of Wheels Temperance Two of Swords ค่ะ Ten of Wheels มีใครเพิ่งแต่งงานกันสดๆร้อนๆไหมเอ่ย Page of Cups The Devil นะคะ Five of Swords โอเค สำหรับ คนมีคู่นะคะ คนมีคนในใจนะ สิ่งที่คุณเจอที่ผ่านมานะคะ Temperance กับ Ten of Wheels นะคะ เหมือนว่า มันอยู่ในช่วง ที่คุณ ไม่หมายถึงว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันมีช่วงที่ คุณได้ร่วมใช้ชีวิตกับใครสักคนหนึ่งเป็นลักษณะของครอบครัวนะคะมี เรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องแหละ แต่ว่าภาพรวมก็จะเป็นการอยู่ร่วมกัน ภายใต้ชายคาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีลักษณะความเป็นครอบครัวนะ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ยมันที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการปรับ balance มีการแบบว่า พยายามที่จะพัฒนาให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ ให้มันมีความชัดเจน มีความมั่นคงแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนะ ปัจจุบันเหมือนกับว่า มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรนะมีการแบบว่าถกเถียงผิดใจกันนะเหมือนใครสักคนหนึ่งเป็นคนธาตุไฟ นะคะ มีความ ค่อนข้างที่จะ เกิดในราศี เมษสิงห์ธนูนะแล้วก็มีความที่ เขาเรียกว่าอะไรมีความคล่องแคล่วมีความ เป็น working woman นะคะแล้วก็ บริหารจัดการความรักความสัมพันธ์ได้ค่อนข้างดีนะคะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ พอสมควรนะแล้วก็ อาจจะมีการที่ พูดคุยกันแล้วมันมีการถกเถียงกันนะหรือว่ามีการแก้ปัญหาอะไรจุกจิกเล็กน้อยเนี่ยแหละ มันก็เลยมีความทะเลาะกันนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ภาพรวมอ่ะมันก็ยังมีความที่ ยังมีความมั่นคงอยู่ พอเข้ามาทะเลาะพูดคุยแล้วมันก็จะมีการที่แบบว่าได้ปรับความเข้าใจนะคะแล้วก็ มีการมอบของมีค่ามีการ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความรู้สึกว่าความรักอันนี้มันยังมั่นคงอยู่อะไรแบบนี้นะคะในปัจจุบัน ส่วน ในอนาคตนะคะในช่วงของเดือนกุมภานะ มันเหมือนแบบว่า มันก็ยังมีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นั่นแหละนะมันก็ยังมีการถกเถียงมันยังมีการใช้อารมณ์อีโก้นะคะ มีความไม้เบื่อไม้เมามีการลิ้นกับฟันกันนะคะ ฉากหน้าเนี่ยจะมีความสุขสันต์หลั่นล้ากันมากนะคะแต่ข้างในใจนะลึกๆของคุณทั้งคู่มันก็ยังมีความสับสนลังเลอยู่ว่า มันจะโอเคไหมมันจะแก้ปัญหายังไงมันจะมีความแบบ พัฒนาความสัมพันธ์เนี้ยไปได้ยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันยังมีความลังเลอยู่ในใจนะคะ ยังไม่รู้จะไปทางไหนต่ออะไรแบบเนี้ยแต่ถามว่าตัดกันได้ไหมตัดกันไม่ขาดอะเพราะว่าเป็น The Devil อะ มันความ คือมันมีความหลงอะ หลงกันแบบ เรื่องรูปร่างหน้าตาเงินทองมันมีความผูกพันกันด้านเรื่องของแบบ sexual อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยยังอยู่ตรงเนี้ยยังไปไหนจากกันไม่ขาดเนาะ เดี๋ยวลองมาดูซิ3ใบค่ะ ให้กับ คนมีคู่ คนมีคนในใจนะคะ ราศีกันย์ในช่วงของเดือนกุมภา Romantic feeling นะคะ Your feeling are real and worth exploring นะคะ ก็ยังดูไปกันได้เห็นไหม ยังมีความแบบเซ็กซี่อยู่ในไพ่เลย <laughs> Flirt คุณสองคนนี่ดึงดูดกันเรื่อง sexual จริงนะเนี่ย Extend your light-hearted energy to others ค่ะ You deserve love นะคะ You are lovable ค่ะ ไม่ต้องห่วงนะ ด้วยความที่มันผูกพันกันอย่างกับแมกเนตขนาดนี้เนี่ยนะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่มันก็ยังมีความรักให้กันอยู่ตรงนี้แหละ ไม่น่าจะไปไหนรอดนะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ยังไงก็น่าจะยังมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยยังอยู่ด้วยกันนะไม่ไปไหนนะคะ เดี๋ยวจะขอหนึ่งใบนะคะ จาก Angel Answer นะคะ ขอหนึ่งใบค่ะ Reconsider นะคะ ลองคิดทบทวนนะ ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันควรจะจบจะไปต่อจะอะไรอะนะคะ ลองคิดดูดีๆกันนะคะ ลอง ใช้เวลาทบทวนนะ เวลาที่ห่างกันนะ ลองดูว่าจิตใจของคุณและเขาจริงๆมันก็ยังตรงกันอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจอะไรนะ ที่มันจะเป็นการ ตัดความสัมพันธ์นี้ออกไปอ่ะ เพราะจริงๆแล้วคุณทั้งคู่อ่ะ ตัดกันไปก็ทรมานกันนั่นแหละ นะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีกันนะคะ ทั้งคนโสดและคนมีคู่ มีคนมีประเด็นเลยล่ะ ที่เข้ามาเสียเวลาเข้ามาดูกันในวันนี้นะคะ แล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปนะ ขอความร่วมมือให้เพื่อนๆช่วยกด subscribe แล้วก็กดไลค์นะคะ ให้กับเตยด้วยนะ ถ้า มีข้อแนะนำอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ เตยยินดีที่จะปรับปรุงนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขกับช่วงเวลาวันวาเลนไทน์นะคะ ในเดือนแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ